ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะ ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจัง แล้วที่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปคิดมากนะครับนะ เพราะนี่คือการดูโดยรวมพลังงานรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook Motto มหาเมตตาของผมไว้นะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรได้ตามสะดวกเลยนะครับ ในเพจ Facebook จะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube เป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องดูดวงอื่นๆ หรือว่าเรื่องวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาเสนอตามวาระอันควรนะครับผมนะไปกดติดตามกดไลค์ไว้ได้เลยครับเพจ Motto มหาเมตตานะครับผมในส่วนของการดูดวงนั้นผมก็จะเน้นไปที่การดูดวงแบบ Pick a card Pick a deck เลือกไพ่นะครับเลือกกองไพ่นะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อให้ตั้งสมาธิทำใจให้สงบกันก่อนแล้วก็จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีม่วง หลวงพ่อทันใจและกองที่3สีแดงหลวงพ่อรวยนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับผมและวันนี้เราจะดูกันในหัวข้ออะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงช่วงเวลานี้นะครับผมใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องคุณกองที่1คุณได้ไพ่ The Fool 3ดาบไม่ต้องกลัวดาบ7ไม้เท้า คุณกองที่1คนรอบข้างมองคุณอย่างไรคนรอบข้างมองคุณมีความสุขจังเลย คุณดูลันลาจังเลยทำไมคุณดูมีความสุขได้ขนาดนี้อย่าไปแปล The Fool ว่าคนโง่ตามตรงตัวนะ The Fool นี่คือตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์คนมีความสุขลันลาเฮฮาสุขสบายสบายใจเหลือเกินมีข้อติงนิดเดียวคือประมาทเล็กน้อยนี่ไปยืนลันลาริมหน้าผา มีข้อติงเล็กน้อยเท่านั้นเอง3ดาบบ่งบอกว่า คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีความผิดหวังทางด้านความสัมพันธ์หรือผิดหวังใดๆมาก่อนแล้วก็ ทำให้คุณดูเป็นคนลันลาที่มีบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกับใบหน้ายิ้มแต่ลึกๆเศร้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ดูคุณปกป้องตัวเองสูงเป็นคนที่คนเข้าถึงยาก คนทั่วไปจะมองคุณว่าคุณลันลาคุณดูมีความสุขก็จริงแต่เข้าถึงยากจัง ถ้ามีใครบางคนหรือหลายคนพยายามติดต่อคุณทักทายคุณพยายามสานสัมพันธ์ มันจะไม่เกิดขึ้นโดยง่าย ถูกต้องไหมครับ ประมาณนี้นะ คุณกองที่ 1นะ ผมเชื่อว่าพลังงานนี้ของคุณกองที่ 1คุณมีเกราะป้องกันตัวเองสูง คุณมีความสุขแหละปัจจุบันนะแต่ว่าคุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆ และนี่ก็คือสิ่งที่คนรอบตัวเขามองคุณอยู่เช่นกัน เขาก็เห็นเช่นนั้น เขามองคุณว่าคุณมีความสนุกสนาน ดูมีความสุข ดูเป็นคนที่มีความสุข แต่ดูเป็นคนที่เข้าถึงยากในเวลาเดียวกัน เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะผิดหวังอะไรมา แต่ไพ่มันบอกชัดเจน3ดาบ คุณต้องมีปมอะไรบางอย่างทำให้คุณ protect ตัวเองป้องกันตัวเองสูงมากประมาณนี้เลยนะ ตรงไม่ตรงลองดูนะครับ ถ้าไม่ตรงดูกองอื่น คุณเป็นคนที่มีความสุข และมีการปกป้องตัวเองสูง เข้าถึงยากในสายตาคนอื่น เพราะฉะนั้นคนรอบข้างเขามองคุณดังกล่าว เขาก็จะมองคุณอยู่ห่างๆส่วนหนึ่ง ไม่กล้าเข้ามาติดต่อ ไม่กล้าเข้ามายุ่งสักเท่าไหร่ประมาณนี้เขาจะมีระยะห่างที่เหมาะสมให้คุณโดยอัตโนมัติ และแม้มีบางคนอยากข้องเกี่ยวอยากยุ่งกับคุณ เขาก็จะลังเลว่าคุณปกป้องตัวเองดีขนาดนี้ คุณวางตัวรัดกุมดีขนาดนี้ น่าจะเข้าถึงยาก จะลองติดต่อไปดีไหมนะ จะเข้าไปคุยดีไหมนะ หรือไม่คุยดีกว่าอะไรประมาณนี้ อาจเกิดการลังเลขึ้นในบางคนก็ได้เช่นกัน คนรอบข้างมองคุณดังกล่าวนะครับ คุณกองที่ 1 คุณดูเป็นคนมีความสุข แต่ก็ดูเข้าถึงยากในคนเดียวกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะ หัวข้อ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงนะใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องวันนี้คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Hermit ธรรมะธรรมโมหรือเปล่า แต่มี Devil ทำไมผมหัวเราะทำไมผมขำ ไม่ได้หัวเราะเยาะ แต่ผมเอ็นดูพลังงาน เดี๋ยวมาเฉลยกัน The Hierophant น่ารักกองนี้น่ารักมาก คนรอบข้างมองคุณยังไง ผมมองคุณน่ารักอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาดูกัน Hermit บุคลิกคุณดูสงบเสงี่ยม ดูเรียบร้อย ดูกันเอง แบบว่าเป็นคน friendly ดูน่าคบหา ดูน่าสนใจ ดูน่าสนใจแบบไม่หวือหวา มีความเป็น Hermit บางคนอาจจะถูกมองธรรมะธรรมโมได้เลย แต่ที่ผมบอกน่าเอ็นดู และผมเผลอหัวเราะไปเมื่อกี้คือ ตัวตนคุณนะ Devil <laughs> เป็นคนธรรมะธรรมโมแต่แซบนี่ เพราะฉะนั้นนะ คุณนะแซบคุณมีเสน่ห์นะ ตรงไม่ตรงลองดู ถ้าไม่ตรงดูกองอื่น แต่ไพ่มาอย่างนี้ผมก็ต้องทายแบบนี้ คุณเป็น Hermit ภาพลักษณ์คุณเป็น Hermit แต่ตัวคุณนะ Devil Devil ไม่ใช่ปีศาจชั่วร้าย แต่ในความหมายโดยทั่วไปของไพ่เนี่ย ถ้าเราจะทาย Devil ว่าเป็นความเจ้าเสน่ห์ กามารมณ์ราคะ ความต้องการทางร่างกาย ความต้องการทางโลก ตัณหาราคะได้หมด ซึ่งมันก็เป็นข้อดีถ้าคุณชอบเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เป็น Hermit ไป ไม่งงนะทีละอย่างนะ เพราะหัวข้อนี้คือ คนรอบข้างมองคุณยังไงเขามองคุณเป็น Hermit เขามองคุณสงบเสงี่ยมเรียบร้อยสุภาพธรรมะธรรมโมเยือกเย็นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ ระดับการวางตัวของคุณ <laughs> ทั้งที่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนแซ่บ แล้วมันดีหรือไม่ดี มันดี Hierophant ยืนยัน คุณมีภาพลักษณ์ของคนที่สุภาพเรียบร้อยสงบเสงี่ยมแม้ตัวตนคุณจะเป็นคนแซ่บพอสมควรมากน้อยแล้วแต่ท่านนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่คุณก็มีคุณธรรม คุณไม่ได้แซ่บทรงเดชคุณไม่ได้ไปละลานใคร คุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเรียกว่าเสน่ห์และความแซ่บของคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่เป็นข้อดี และหลายคนก็ไม่รู้ว่าคุณแซ่บเพราะเขามองคุณว่าคุณเรียบร้อยจังสุภาพจังบางคนถึงขั้นธรรมะธรรมโมหรือเปล่า นี่ไง ภาพลักษณ์กับตัวตนคุณมันขัดแย้งกันแต่ไม่ใช่ไม่ดีมันดีเพราะว่าคุณไม่ได้ทำร้ายใครคุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี้ขอยกย่องชมเชยเลยนะครับผม ประมาณนี้คุณกองที่2คนรอบข้างเขามองคุณว่าคุณเป็นคนสุภาพเรียบร้อยบางคนอาจจะพูดน้อยด้วยซ้ำทั้งที่คุณมีเสน่ห์และมีความแซ่บในตัว ไฟลุกไฟท่วมแล้วในใจคุณน่ะ <laughs> แต่คุณดูแลจะแสดงออกกับคนที่สนิทเท่านั้น ไม่ใช่แซ่บไปทั่วนี่ประมาณนี้ต้องขอชื่นชมตรงนี้ไม่เอาเสน่ห์ไม่เอาความแซ่บไปทำร้ายใครคุณมีคุณธรรมประมาณนี้คุณกองที่2คนรอบข้างคุณมองคุณแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้น คุณก็สบายใจได้ว่าคนทั่วไปเขามองคุณอย่างนี้นะถ้าคุณอยากจะสื่อสารความในใจออกไปคุณก็ต้องพูดตรงๆแสดงออกตรงๆกว่านี้ บางทีคุณดูพูดน้อยเกินไปดูสงบเสงี่ยมเกินไปคนคิดว่าเรียบร้อยเปล่าเลยบางทีใจเราร้อนรุ่มอยู่เราอยากทำความรู้จักคนนี้อยากสนุกสนานให้มันเต็มที่กว่านี้คุณแสดงออกได้เต็มที่เลยเพราะความสนุกสนานความต้องการของคุณไม่ได้ทำร้ายใครนะครับขอให้มั่นใจตัวเอง คุณบางคนกับกองเนี้ยคุณมีเสน่ห์แต่บางทีคุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากไป อาจทำให้เกิดความเก็บกดได้ ขอบอกตามตรงว่าปลดปล่อยมันออกมาเลยปลดปล่อยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาได้เลยเพราะคุณรู้ดีว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหนคุณไม่เอาความสุขส่วนตัวของคุณไปทำร้ายใครประมาณนี้เลยคุณกองที่2นะเป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องคุณกองที่3คุณได้ไพ่ ราชาดาบJustice ผู้เที่ยงธรรม ผู้มีบารมี The Sun เอ้ย กอง3นี่ดี ดูเป็นคนที่ อย่างแรกเลยนะตามไพ่นะ คุณดูมีอำนาจดูมีบารมีใครก็ไม่กล้าเหยียบเมื่อคุณ คนมองว่าคุณมีอำนาจมีบารมีแถมยังมีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมด้วย คุณไม่เอาบารมีไม่เอาอำนาจคุณไปรังแกใคร คุณจะใช้สิ่งที่มีอยู่เมื่อจำเป็นเท่านั้นเช่นว่าถูกลุกรานถูกรังแกก่อนแล้วคุณตอบโต้อะไรแบบนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันนี่พลังราชาดาบไม่กลัวใครอยู่แล้วแต่ไม่ทำใครก่อนเพราะคุณมีความยุติธรรมเที่ยงธรรมสูง คนทั่วไปมองคุณลักษณะดังกล่าวและอาจจะเกินเลยไปในบางกรณีอาจจะมองคุณว่าหยิ่งก็ได้เพราะคุณรู้ตัวว่าคุณมีดีอะไรคุณไม่จำเป็นต้องไปง้อใครก่อนคุณเป็นคนมีความสามารถคุณทำอะไรได้ด้วยตัวเองและไม่จำเป็นต้องพึ่งใครบ่อยๆแทบไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเลยมาเลยดูเหมือนไม่ค่อยง้อคนไม่ค่อยแคร์คนบางคนอาจจะมองคุณหยิ่งได้ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะคนส่วนมากจะมองคุณเป็น The Sun คุณดูมีความน่าเกรงขามดูมีความมีบารมีดูเป็นคนเก่งดังกล่าวดูมีความยุติธรรมเที่ยงธรรมและยังดูเป็นความสดใสเป็นแสงสว่างให้ผู้คนได้ด้วย เรียกว่าเป็นออร่าของผู้มีบารมีที่เป็นฝ่ายสีขาวอ่ะเป็นฝั่งขาวมากกว่าไม่ใช่เทาไม่ใช่ดำ คุณจะไม่ใช้บารมีในทางที่ผิดคุณจะไม่เอาอำนาจไปรังแกใคร คุณจะดูใจถึงพึ่งได้ดูมีความเป็นมิตรดูเป็นแสงสว่างให้ผู้คนนี่ประมาณนี้ถ้าเป็นผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลก็เป็นฝั่งฮีโร่อะถ้าเป็นหนังภาพยนตร์นะเป็นฝั่งฮีโร่ช่วยเหลือผู้คนอะไรประมาณนี้เลย คำเตือนเล็กน้อยคือ <laughs> เมื่อคนมองคุณอย่างนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกินกำลังหรือไม่เหมาะสมก็พิจารณาแล้วกัน ไม่ใช่ใครมาขอให้ช่วยอะไรช่วยหมดก็ไม่ไหวนะฮีโร่ก็เหนื่อยเป็นนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่3ดีดีดีคนเขามองดูคุณในแง่ดีแหละ ส่วนถ้าจะมีใครมองว่าคุณหยิ่งไปบ้างแข็งกระด้างไปบ้างไม่ต้องไปสนใจทำตัวปกติใช้ชีวิตปกติได้เลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่มองคุณในแง่ดีประมาณนี้เลยครับคุณกองที่3โอเคครับ โอเคครับครบถ้วนนะวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีก็ย้ำเสมอว่าดูเพลินๆเป็นพลังงานรวมอย่าเอาไปจิตตกอย่าเอาไปคิดมากนะครับ ไพ่ดีก็อย่าประมาทถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องกังวลทุกอย่างอยู่ที่ดวงส่วนหนึ่งตัวเราส่วนหนึ่งทุกอย่างแก้ไขได้เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ไขได้ก่อนนี่ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะบางท่านบอกเอ้ยวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ลงคลิปเหรอผมลงทุกวันเลยแสดงว่าระบบไม่ได้แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับหรือจะกดเข้ามาที่ช่องเพื่อดูโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ